มันห่านก็โอมด้วยไหมมันโอมด้วยเห็นเราโอมก็โอมด้วย โลโลโล โลโล ปิดสักเครื่อง วิดีโอนี้ถ่ายทำ ก็แล้วแต่ เอาไปให้พวกเราทบทวนกันเนาะ รัดพุงให้ยุบๆหน่อยเลย ต่อไปเช็คส้นเท้านะ แบะชนกัน ยกขึ้น ยกขึ้น จับแล้วก็โยนทิ้ง โอเค เช็คกระดูกนะ เช็คกระดูก คลายกล้ามเนื้อ โอ้โหอันนี้ก็รักษาคนมาเป็นหมื่นแล้วเนี่ยตัวหลังแข็งหมดเลย น่าจะ10 ปีแล้วไม่ได้มาตำหนักนะ แข็งมากมาก ขูดมะพร้าว
สังเกตการก้าวขาให้ดีนะครับ การยืน
บางทีเรานวดไปกระดูกก็จะดังก๊อกแป๊บก๊อกแก๊บแล้วนะ ขูดมะพร้าว โอเคต่อไป อะไรนะโม่แป้งใช่ไหม
ทวนท่าได้ใช้เสียงทวนท่าก็ดีนะครับ
โม่แป้ง จับชิดปล่อย ลงไปข้างล่างเลย เอาไปท่าคอไปสบายอย่าเกร็งลุก หนึ่งโอ้คอแข็งมากเลย ข้างหนึ่งนะ หนึ่ง โอเคพนมมือ ผีเสื้อ บิดอะไรนะ บิดผีเสื้อเมื่อกี้พนมมือ ขอท่าตุรกีไปเลยยกขยับถอยหลังมาหน่อยหนึ่ง ประสานประสาน โหนี่แข็งมากๆเลยนะเนี่ย เดินหน้านิดหน่อย
พี่แอนเอวลงไปเลย
แอนลงไปเลย
แอนลงไปเลย
โอ้โหแบบว่าอันนี้แบบว่าหลังแข็งไม่แข็งดูที่พุงไม่ติดพื้นเลยนะเนี่ย จุ๊บ อ้าปาก ทีนึง เอามือวางลง ผมนี่เก็บภาพนิ่งด้วยเด้อ ภาพนิ่งหน่อย หรือว่ากล้องใหญ่ต้องมีอยู่นะเรือ
อยู่ไหนครับ
ภาพ กล้องไหนข้างใน ต่อไปอะไรนะตุรกีเสร็จแล้วอะไร อะไร ฮะ ถ้าอะไรนะ
ท่าลายท่าลาย
ยิงธนูโอ้โหอันนี้ธนูแข็งมากๆเลย เนี่ยแอนไม่ได้เยอะนะ โอเคข้างหนึ่ง นิคอนอ่ะนิคอนอ่ะ โอ้โหหลังนี่แข็งมากๆนะหลังแข็งนี่น่าจะทำมาได้หลายล้านนะ หัวก็ล้าน ได้หัวล้าน โอ้โห โอ้โห โอเคภาษาจีนอะไรนะเยาสวนท่อง เว่ยจงฉิว แล้วก็ เดี๋ยวเสียบกัน บางทีจะมาก็ท่ามันเยอะนะหล่นไปบ้าง เอาหมุนผีเสื้อไปเลยนะวันนี้เก็บให้หมดเลยท่านน้องกว้างนะ
ผีเสื้อสะโพก
เข่าอีก
ดึงสะโพกซ้าย
อาจารย์นั่นแบตเอาไปชาร์จไว้ไหนไม่รู้ครับ
เอาอยู่แถวนั้นแหละแบบอยู่ในนั้น
อาจารย์ยังไม่ได้แบะเลย
ฮะ
ยังไม่ได้
ผีเสื้อสะโพก
สะโพกเลยค่ะ
ทุกป่ะ
ยังไม่สะโพกยังไม่มีเสื้อสะโพก
อ๋อหล่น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  เดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยวนี่หนักเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเช็คอีกทีนึง เบาขึ้นไหมตอนนี้เบาไหม เบาขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วนะโอ้มานี่ต้องเป็นหุ่นบ้าง เสร็จ โน้นเรียบร้อย ลุกได้แล้วโหลุกไม่ขึ้นเลย จะนอนต่อ เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนหุ่นละ โอ้ย เอาเลยไว้ตรงโน้นหน่อย นะ เราได้ผู้หญิงเดี๋ยวขอหลังเวที อันนี้มันการบันทึกภาพ ได้ไม่เจอไหมหมอเบียร์
เจอแล้วครับ
ใส่เป็นไหมเปิดเป็นไหม
ได้ครับ
ต่อไปท่านอนหงาย ท่านอนหงายนี่ประวัติมีแค่150 ปีนะ เช็คก่อน เสร็จแล้วก็ยืด ไปซ้าย ไปขวา โอเคยกมือขึ้น ออกแรงสู้ ออกแรงสู้ มือไว้ที่ท้อง เอาท่านี่แหละนะ ท่าของอาจารย์ดิ่ง เก็บหมวกเก็บเข่าไว้เรียบร้อย เก่งอกนะ เก่งไว้นิดหน่อย โอเคได้ ขยับลงหน่อย โอ้โหคุณหมอวัดนี่ชอบมากเลยเพราะไม่หนัก โอ้ปะไหม มีเอฟเฟกต์ด้วย
โอ้แรงทุกดอก
ยกขาขึ้น อันนี้ นอนตะแคง ดูเพดาน ออกแรงเช็ค
ยังไม่ออกแรงก็ไปแล้ว
โอเค อีกข้างหนึ่ง ยกขาขึ้นออกแรงสู้ อันนี้ออกแรงสู้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
การจะดึงคอดึงเลย
ไม่เดี๋ยวกันนอนตะแคงขึ้น ไปเลย ใครท่าหนึ่งท่านั่ง ท่านั่ง ขึ้นมาเลย นั่งหันหน้าทางนั้น ยกแขนขึ้นก่อน เช็คกำลังแขน อันนั้นสู้ นะ ถ้านั่งนี่เวลาไปออกหน่วยนะดีมากเราไม่ต้องมีเตียงนะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งก็พอละ ขยับไปหน้านิดหน่อย ยกขาขึ้น ไม่เกร็งสบายเอียงคอกันเอียงดูไปทางไฟฟ้านิดนะ ไม่เกร็งครบ1 2 3นะ อันนี้ ไม่เกร็งปุ๊บ เอาลืมไปเช็คแขนก่อนทีแรกทำทีละข้างเช็คทีละข้างอันนี้ ไวไปนิดหน่อย โอเควาง อันนี้ถ้าเป็นผู้หญิงสะดวกก็ก้มหัวลง นี่เงยขึ้นมาอึ๊บ ก้มหัวลงอึ๊บ โอเคนั่งตัวตรงๆ1 2 3โหอันนี้ ตอกคนมาเยอะ ตอกมาหลายพันคนหมื่นคนนะ นั่งตัวตรงๆแข็งมากๆนะ อย่าเกร็ง โอเคครั้งหนึ่ง สะใจจังเลย ครั้งนี้หน่อยนะ โอ้บางทีคุณหมอนี่จะซาดิสนะไม่มีเสียงนี่ขอสักทีเถอะ โอเคไม่เป็นไรนั่งเหยียดขาไปตรงๆทางหลวงพ่อนะ ยกแขนขึ้น เงินมายังไง
เขาไม่มาค่ะเขาทำกับข้าวเดี๋ยวให้แม่อุ้ยมาเอาแค่ท่าก่อนก็ได้
ไม่รู้ แล้วไม่รู้ใครไปอุ้มมาไหม
เดี๋ยวหนูเอารถไปรับก็ได้พระอาจารย์
ได้
กุญแจรถใหญ่อยู่ไหนคะ
ก็อยู่ในนั่นน่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมือประสานให้ทอย แบะ แบะแบะแบะมือใส่ตรงนี้ โอ้ยไม่ลั่นเลยเดี๋ยวเข้าอีก ลั่นไปละนั่งขัดสมาธิ มือแตะตรงนี้
เจ็บลงไปหมดนะครับ จะเหวี่ยงตัวนิดนึงนะครับ
อีกข้างหนึ่ง อย่าเก่งถ้าเก่งจะกล้ามเนื้อจะ เจ็บด้วย มืออย่าตรงๆไปข้างหน้าไปข้างหน้า เสร็จ โอเคขออีกหุ่นหนึ่ง เอาหุ่นหนึ่ง เมื่อวานยังเหลือไหล่ยังไม่ได้สอน ไหล่ท่านั่ง มาหุ่นไหน
ขึ้นมา
ไม่มีใครขึ้นเหรอ
เอาผู้ชายใครขึ้นเลยมา
อันนี้มาเลยขึ้นมา
ชายไม่ขึ้นนะชาย
อันนี้ยกไปขยับไปหน้า
ถ้าเจ้าขึ้นเจ้าจะรู้เทคนิคเลย
นั่งนั่ง เดี๋ยว
จะได้มากกว่ามูล
ยกไปขยับไปนะ นั่งนั่งนี่ สบายกาย สบายกายไม่ต้องหันหน้าไป เห็นไหม สบายกาย ปู สบายกาย เช็คดูแขนดูกัน แรงสู้ มือวางลง อันนี้เป็นท่าหัวไหล่นะเพราะว่าเมื่อวานนี่ เราขาดตกไปหน่อยนะวันนี้แถมให้ พอดี แม่หมอยังไม่มาเดี๋ยวแต่ลูกหมอทำก่อน ว่ายน้ำก่อน ว่ายน้ำก่อน ว่ายกลับคืนมาด้วยท่าผีเสื้อ มือนี่แค่แตะไว้เฉยๆเดี๋ยวพี่เลี้ยงดูด้วยเด้อ จำได้อยู่นะพี่เลี้ยงไปไหนแล้ว ระวังบังกล้องกันนะใครที่มาเข้ามาใกล้ๆนี่ยิ่งกล้องใหญ่ๆนะ ถอยๆหน่อยโอเคกี่รอบสองรอบสามรอบแล้วก็แบมือ ออกไปแบมือออกไป มืออีกข้างหนึ่งมาสอดใต้รักแร้ ไม่ใช่ไม่มือแต่มานะพอสบายโอเคพอสบาย ลงไปเลยอันนี้เราก็จะ จับเหนือ อะไรนะ เหนือข้อมือแล้วเนี่ยเราจะจัดหัวไหล่ยกขึ้นเหมือนละท่าตีนถีบนะ เห็นไหม ได้สามทีแต่เราเจอ คุณอะไรชื่ออะไรเราชื่ออะไรนะ ฮะ คุณเปียกโอ้โหตัวเปียกนิดเดียว ถ้าเรายกคุณเปียกนี่ยกขึ้นปั๊บโอ้โห คุณไหล่คุณเปียกเข้าที่แล้วไอ้ไหล่เราเนี่ยน่าจะหลุดไปต่อเลยเพราะอะไร140 กิโลนะไปงัด เนี่ยไม่ไหวนะแล้วก็เอาท่าไหนมีท่าแบกท่าดึงนะแบกนี่เราก็เอามือคว่ำไว้นะมันเพราะว่าองศามันจะเป็นท่า เนี่ยแบกแล้วก็ให้มันได้ประมาณ90 องศามือมาประคองตรงนี้เลยหัวไหล่นี่มาเหมือนกับเป็นเบ้านี่เลยนะก็กระตุกลงมา หนีบมือ โอเคถ้ายังไม่เข้าแล้วก็ อย่างนี้ดูดึงมาตรงๆดึงมาแนวตรงนี้แนวเฉียงแนวนี้ อึ๊บหนึ่ง อึ๊บสอง อึ๊บสาม สักสามทีหนึ่ง สองสามอันนี้หัวไหล่ถ้ายังไม่เข้าที่ก็ เอามือค่อยๆยันหัวไหล่ตรงนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ยันให้มันขึ้นไปข้างบน บางทีเบ้าไม่อยู่กับที่นะ เราดันประมาณ 2-3 ท่าเนี่ยเข้าที่แล้ว ไม่เข้าที่ก็ต้อง นั่นนะไปเข้าอู่ใหม่ละ เสร็จแล้วก็จับมือเหมือนท่านอนหงายนะจับมือก็เอามือศอกนะเอาข้อศอกมาลองหนึ่งสองสามตบขึ้น นะไม่เก่ง เห็นไหม แล้วก็โค้งมานี่หน่อย นี่อย่าแรงมากนะให้พอสมควรถ้าเด็กๆเนี่ยเบาๆบางคนตัวใหญ่ๆนะออกแรงไปไม่ได้นะ นี่โอเคต่อไป เสร็จแล้วข้อศอกนี่หัวไหล่ เมื่อกี้ถ้าด้านมือด้านในนี่ก็เอาสลับมือได้ด้วยนะอันนี้ จะเก่งอึ๊บ แต่เตียงมันเล็กไปหน่อย ต่อไปอันนี้ กระตุก90 องศา เราก็เอาหน้าอกเราเนี่ยนะถ้าเป็นผู้หญิงก็เอาหมอนมารองก็ได้ กระตุก ลงมาข้างล่าง ไปเฉียง45 องศา 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค ถ้าไม่เข้าก็ไม่รู้จะร้องเพลงเลยนะไม่รู้กี่ท่าแล้วนะเมื่อกี้เราดูดิท่าเลยนะ ท่ายกขึ้นท่าแบกท่าดึงโอ้ไหล่มันยังไม่ยกมาขึ้นเนี่ยเราต้องไปหามีดอิโต้หรือขวานมาตัดทิ้งเลย ต่อไป ท่าฟ้าฝ่าเมื่อวานฟ้าแลบเอ๊ะเมื่อวานฟ้าแลบไม่ได้สอนใช่ไหมฟ้าแลบได้สอนหรือเปล่าฮะ มันกระตุกมันมา โอเคเอาฟ้าผ่าก็แล้วกันนะฟ้าแลบไม่มีเดี๋ยวเวลาปฏิบัติตอนท่านนอนหงายนี่ ขยเยกขยเยกขยเยกเขาเก่งไม่เก่ง1 2 3อึ๊บ โอ้โห เจอไหมเจอช็อตไหม ช็อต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 บางคนไม่เคยโดนไฟฟ้าช็อตไม่รู้ต้องมาดึงนี่ปั๊บนี่ช็อตปั๊บเลยโอ้โหมันบอกอย่าบอกใครเลยเสร็จแล้วก็ดึงนิ้วมือ บางทีไฟมันค้าง อะไรอย่างเงี้ย โอเคยกมือขึ้นแบบนี้ ออกแรงสู้ อีกข้างหนึ่งออกแรงสู้ ข้างไหนมีแรง
โอ้ย
ลองว่ายน้ำดูซิว่ายน้ำดูแบบนี้ข้างไหนเบา ข้างไหนเบาข้างโน้นก็พรุ่งนี้ค่อยมา มานี่พรุ่งนี้เลิกแล้วเดี๋ยวได้ขยับขยับ ขยับยกเตียงหน่อย โอเค นั่งนิ่งๆนี่นั่งเก้าอี้ก็ได้จะดีนะไหนๆก็มาแล้วนั่งแล้ว มายังแม่หมอมายังใครไปรับมาแล้ว
ยังค่ะพี่อันนี้ไป
เดี๋ยวแม่หมอตกเตียงหรือเปล่าเนี่ยต้องดูดีๆนะเดี๋ยว แม่หมอมาสอนกลวยท้อง10 นาที โอเคแล้วก็แบะ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคถ้าแขนใหญ่ท่าพวกนี้เราใช้สักท่าหนึ่งสองท่าก็ได้ไม่ต้องใช้ทุกท่านะ เสร็จแล้วก็ดึง นั่งตัวตรงๆหลังตรงๆ ดึงเสร็จแล้วก็อะไรนะเอาข้อศอกกันเนาะ ข้อศอกกัน ท่านี้อึ๊บ เมื่อกี้ลืมไปท่านี้บางที เวลาพี่เลี้ยง ตกไปบ้างเกินไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะอย่าด่าพี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยงก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยท่าพวกนี้เวลาไปเจอฉุกเฉินคนมอเตอร์ไซค์ล้มเลยล้มถึงได้ทำนะบางทีไม่ได้สอนมากเท่าไหร่
ที่ตกเพราะพระอาจารย์สอนไม่เหมือนเดิม
นะ อะไรนะ ฮะ
ที่ตกรอบพระอาจารย์สอนไม่เหมือนเดิม
เนี่ย โอเคต่อไปไปสบาย หนึ่งอย่าเก่งอย่าเก่งอันนี้ถ้าเขาเก่งอย่าไปกระตุกนะต้องรอให้เขาทำงานของใคร หนึ่งสอง โอ้โห โดนไหม โดนนะโอเค อ่ะ ปรับไฟฟ้าอีกหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ลองยกมือขึ้นข้างนี้ ออกแรงสู้ เอ้ยอะไรมันมีแรงนะเมื่อกี้ตัวโยกเลยข้างนี้ โอเคลองว่ายน้ำดูสิ เข้ากันหรือยัง เนี่ยทำแค่เนี้ยบางทีอะ บางต่างประเทศเนี่ยประมาณ800เลยนะเนี่ยไต้หวันเนี่ย โอเค ที่จริงแต่ละท่าเนี่ย เราจะแยกทั้งตัวแยกทั้งชุดหรือว่าอะไรก็ได้แต่บางอาจารย์เนี่ยอาจารย์เชี่ยตมานี่ท่านไม่เอาท่านไม่ได้ไปแยกตรงนั้นเป็นปัญหาท่านก็จะจัดคออกเอวไปเลยทีเดียวไปเลยแล้วก็มาจัดข้อมือข้อเท้านะ โอเคตอนที่พอขึ้นมาคนข้อเท้าใครไม่สบายหรือว่าแขนข้อมืออะไรก็ได้เมื่อเช้าฮะ อาจารย์ตรงไหน ข้อโอเคขึ้นมาเลยฮะ นั่งตรงนี้เลยฮะ อันนี้ภาษาจีนว่าเหนียวซังเซ่ เหนียวนี่แปลว่า ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอาจารย์หันหน้าทางโน้นเลย ถ้าเท้าพลิกเท้าแพลงสมมติว่าตอนนี้อาจารย์ข้างไหนเท้าพลิกเท้าพลิก มันเบี้ยวอ่ะอันนั้นไม่ใช่เท้าพลิกเท้าแพลงมันเบี้ยวนี่เป็นกระดูกเลยนะ เราเอาตัวอย่างก็แล้วกันนะสมมติว่าเท้าท่านพลิกท่านแพลงข้างนี้ เราก็จะไปกดด้านนี้จะนั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้น คือว่า มันจะอะไรนะ มันจะไขว้กันนะไขว้กันเวลาเราไปเห็นลูกเป็นอะไรหรือว่าสามีหรือคนไข้หรือว่าอะไรเราทำไปแล้วไม่หาย ก็มีอีกท่าหนึ่งท่าที่เขาเท้าพลิกเท้าแพลงข้อมือสมมติว่าข้อเท้าท่านพลิก ข้อเท้าท่านพลิกแล้วก็เอามือ มาพับศอกประมาณนี้เห็นไหมประมาณนี้ลองพับศอกตัวเองสิมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้กล้ามเนื้อร่องห่างจากประมาณนิ้วมือเรา3นิ้ว อันนี้ชื่อว่าโซซันลีนะโซซันลีเราพูดที่โซซันลี โซซันลีนี่เป็นจุดอายุวัฒนะนะเลขวันเหลากงโซซันลีหนูซันลีพวกเนี้ยนะกดบ่อยๆนวดบ่อยๆนะคนที่มีปัญหาเนี่ยประมาณนี้ เรา เนี่ยประมาณห่างจาก3นิ้วประมาณนี้มันจะเป็นร่องนะเป็นร่องกล้ามเนื้อตรงนี้เรากดแล้วก็ให้เขาสมมติข้อเท้าพลิกให้เขาไปหมุนข้อเท้าเองให้ขออภัยจ้ะเอาข้อเท้าเขียนเป็นวงกลมข้างโน้นสิข้างโน้นข้างโน้นข้างโน้น นี่เหยียดตรงๆเลยก็ได้ขยับแต่ข้อเท้าหมุนไปหมุนมาหมุนไปมาเราก็กดตรงเนี้ยแรงๆเลยนะ ครับหมุนซ้ายขวาหมุนกลับไปกลับมา นะอันนี้เขาว่าเท้าพลิกข้อเท้าพลิกเท้าแพงอะไรเนี่ยหมุนกลับไปกลับมาโอเคสมมติว่าเจอคนเข่ามีปัญหาเมื่อกี้จะเรียนละใครไม่รู้คนไหนไม่รู้เข่ามีปัญหาเมื่อวานโดนกระตุกไปแรงหน่อย ก็เหมือนกันเราก็กดจุดนี้แหละจุดโซซันลีนั่นแหละแล้วก็ถีบเลยถีบหน้านี่เลยถีบเลยอาจารย์
ตึ๊ก
ถีบแรงๆถีบแรงๆแรงๆอีกแรงๆ
ตึ๊ก ตึ๊ก
เตะแรงๆเนี่ยทำไมกดตรงนี้ปุ๊บ
ตึ๊ก
ปกติคนเจ็บเข่าเจ็บเลยปุ๊บมันไม่กล้าออกแรงไม่กล้าอะไรปุ๊บมันก็เลยเจ็บเจ็บพอเรามากดตรงนี้ปุ๊บโอ้โห อารมณ์มันจะมาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วปุ๊บตรงนั้นมันลืมไปพอมันอะไรนะ มันสะบัดสะบัดไปมันจัดของมันเองเราไม่ได้ไปจัดให้เขามันหายไปเอ้ยทำไมเบาทันที อันนี้เป็นหัวเข่าข้อเท้าต่อไปเตรียมอิฐไว้ก้อนหนึ่งนะ ใครไปเตรียมอิฐมาก้อนหนึ่งต่อไปข้อมือ เมื่อข้อมือไม่ดีข้อมือเคล็ดข้อมือยอกก็เหมือนกันให้หมุนข้อมือสลัดข้อมือ เหยียดตรงๆศอกไม่ศอกไม่ต้องขยับศอกไม่ต้องขยับขยับแต่ข้อมือ
อาจารย์คะ กรณีถ้าข้อเท้าบวมแล้วก็เท้าเขาเป็นเท้าแบน
กดจุดเดิมค่ะอาจารย์
ขาแบน
ใช้ได้ไหมคะ
ได้เหมือนกันอัน
อาจารย์
ข้อเท้าบวม
นี้ จุดโซซันลีเนี่ยมันจะเป็นจุดภาษาจีนว่าเหนียวซังเซี่ยนะเหนียวแปลว่าข้อเท้าพลิกเท้าแพงเราจะกดตรงข้ามกันเราเป็นซ้ายกดขวากดขวาเป็นซ้ายของจีนเนี่ยเป็นข้างบนกดข้างล่างเป็นข้างล่างกดข้างบนมันสามารถที่จะเนี่ยสมมติข้อเท้ากับพลิกแพลงเราไม่ได้ไปกดข้อเท้าเขาพอกดข้อเท้าโอ๊ยเจ็บเจ็บเขาไม่ให้เรากดเรามากดตรงนี้ปุ๊บให้เขาไปดิ้นเองสลัดสลัดเอง ก็ร่างกายของเขาเนี่ยมันจัดสรรของเขาเองหรือว่าผีของเขาหมอของอาจารย์เขาจัดให้เขาเองเราไม่ได้ไปดูแลเขาเพราะเรากดแค่นี้เราไปเปลี่ยนสัญญาณเขาหมายว่าตอนนี้มันเจ็บตรงนี้นะตรงนั้นเขาไม่ได้ไปคิดว่ามันเจ็บแล้วเขาก็ดีดๆไปพบเอ้ามันเข้าที่ไปของมันเมื่อไหร่ไม่รู้อันนี้เป็นวิชาของว่าให้มันให้ร่างกายเขาซ่อมกับร่างกายของเขาเองนะข้อมือหมุนอาจารย์หมุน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 ถ้าเป็นข้อศอกยังไงข้อศอกก็
หมุนข้อศอก
โต๊ะต่อยมาเลยต่อยไปเลยข้อศอกต่อยเลยถ้า เดี๋ยวบางทีมันก็มันลั่นเข้าไปมันเองไม่ต้องถ้าเป็นหัวไหล่ก็เหมือนกันกดตรงนี้ก็ได้ให้เขาหมุนหัวไหล่เนี่ยมันก็ว่ายน้ำแก่งไปเลยจาก แก่งไปเลย ขยับไปหน่อยเดี๋ยวมันติดเตียงเนี่ย ให้เขาหมุนเลยหมุนไปหมุนไปหมุนกลับหมุนหมุนเวียงไปเลยแบบไม่มีแขนอ่ะ หมุนไปหมุนไป เดี๋ยวก็เอ๊ะทำไมแขนยกได้ละเอ๊ะเราก็งงเหมือนกัน
กดจุดเดียวเลยนะคะอาจารย์
แค่จุดเดียวจุดนี้แก้ได้ทั้งข้อเข่าข้อศอกข้อหัวไหล่คือว่าที่เคล็ดขัดยอกอาจารย์นั่งหันหน้าไปหน่อย ได้ทำนี่ก็ได้ไหม สมมติข้างนี้นะเราทำไปเราตอนจะลองเดินดูตอนนี้ข้างไหนเบา แค่ข้างซ้ายข้างขวาเบาๆไหม ฮะเห็นไหมแค่จุดเดียวอะข้างขวานี่เบาไปเลยทั้งข้อทั้งอะไรยังไม่ได้ทำไม่ได้นวดอะไร นะเขาจะเห็นเราเป็นหมอเทวดาไปเลยนะ เอาต่อไปเอาอีกข้างหนึ่งเห็นไหม อีกข้างหนึ่ง แม่หมอมายัง
หนูเนี่ยค่ะแม่อุ้ยเทรนมาแล้วแม่อุ้ยบอกว่าเป็นส่งหนูมาเป็นตัวแทน
ฮะ
แม่อุ้ย ส่งหนูมาเป็นตัวแทน
ส่งมาตัวแทนโอเคได้ โอเคต่อไป กดเอาข้อเท้าเอาข้อเท้าก่อนข้อเท้า เอาเข่าเลยอ่ะโอเคถีบถีบถีบแรงๆถีบถีบสักเราจะเอาให้เขาถีบไป10 ครั้งก็นับเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคต่อไปหมุนข้อเท้าครับหมุนข้อเท้าหมุนเองหมุนเอง คนถ้าพวกสโต๊กเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกนะเราให้เขาหมุนข้อเท้าเนี่ยเขา control ไม่ได้แล้วเขาสั่งงานไม่ได้แล้วพวกนี้มันอะไรนะเรื่องเลือดอะไรนะระบบประสาทสั่งการไม่ได้แล้วคนจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าเป็นพวกเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบเนี่ยเราจะมาเช็คดูข้อมือข้อเท้าก่อนเอาขยับข้อมือดูครับได้แล้ว
อาจารย์คะหนูขอดู3 นิ้วชัดๆ
ก็
วัด3 นิ้วแบบไหน
นี่เนี่ย3 นิ้วนี่ บางทีต้องเอานิ้วเขาว่านะ นิ้วอาตมากับนิ้วท่านก็พอดี เอา ข้อมือ
แล้วตรงจุดไหนก็ได้ระหว่าง
ไม่มันจะมีร่องมันจะมีร่องครับมันจะมีร่องให้หมอเบียร์ลองกดดู
เข้าใจค่ะ
ศอกอาจารย์ศอก หัวไหล่หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหัวไหล่หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน โอเค อาจารย์ลองขยับดูที่2 ทีสิเป็นไงบ้าง เบาแล้วนะไม่ได้ทำไม่ได้นวดอะไรเลยแค่กดจุดดูโซซันลีก็แค่นั้น นะ นี่เนี่ยเรามือค่อยมาเป็นตัวอะไรนะแปลงร่างซุปเปอร์แมนอะไรเย่เย่เย่อะไรเนี่ยไหม ประมาณ90 องศาเห็นไหมร่องมันจะอยู่ประมาณนี้ ไม่ใช่ชีสือนะโซซันลีนะมันจะมีร่องกล้ามเนื้อถ้ามีภาพกล้ามเนื้อ ก็นี่ไงอาตมาชำนาญแล้วไง ถ้าเราไม่ชำนาญเราก็วัดถ้าเราชำนาญมันจะเป็นเห็นร่องตรงนี้ประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณ ใช่
ร่องเกียวแรกอะสั้นๆอะ
ใช่
เนี่ยดูนะดูนะนี่นะนี่เห็นไหม
ใครเล่นกล้ามบ้างมีไหม
นะ นี่
โอเคอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ฮะอ้าว อันนี้อ่ะลำโพงอ่ะแล้วมันเสียป่ะ
เสียไม่เป็นไรครับใช้ได้
เจ็บ มันใหญ่เกินไป
เสียอาจารย์ใช้เลยครับใช้ไป
ไม่มันใหญ่ไปหน่อยเอาอิฐที่มันบางๆหน่อยประมาณ
อิฐอันใหญ่กว่านี้ฮะลองแล้ว
นะ